เนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปดมเลยอ่ะ หมอเขาบอกนะปกตินะถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องดมนะครับยกเว้นมันป่วยเป็นลงเป็นแรงอะไรไป นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ยาดมปกติก็ไม่ต้องดม นะครับไม่ต้องดมนะฮะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องโพรงจมูกจมูกอะไรต่างๆนะฮะนะยาดมนี่พอเป็นข่าวมีเปื้อนป้นจุลินทรีย์ ปนเปื้อนอะไรต่างๆนี่ก็แย่ฮะเจ๊งกันไปแถวนะครับอืม อ่าอ่าประเด็นต่อไปสสทางภาคใต้ที่ดูกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันสแกมเมอร์อะไรต่างๆนะครับสสท่านก็ออกมาแล้วปฏิเสธไม่เป็นความจริงอะไรต่างแต่ล่าสุดดูข่าวเห็นปรากฏสสท่านนี้ถ่ายรูปกับ นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่งคนดังเลยขี้เกียจเอ่ยชื่อผมก็รู้จักท่าน นะครับเราก็ต้องนะก็ดูนะครับว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ดันไปถ่ายรูปคู่กับท่านสสที่เป็นข่าวนะ แล้วก็ท่านเป็นข่าวโดนตั้งข้อสังเกตว่าไปเกี่ยวข้องกับ เว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าอะไรทำนองนั้น นะครับนะนะครับนะเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเจ้าของเว็บถึงไปถ่ายรูปคู่กับตำรวจได้อย่างไรอะไรไงก็ว่ากันไป นะครับข่าวนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจของประชาชนนะรัฐบาลนี้ก็ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง ความเทา นะถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องความเทาเพราะนั้นท่านนายกก็ต้องพยายาม นะครับนะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเทานะครับคนไหนที่มันดูแล้ว มันเทาๆเราก็ต้องเอาออกจากรัฐบาลปลดออกไม่ว่าจะเป็นนายกหรือไม่ว่าจะเป็นรองนายกหรือรัฐมนตรีนะถ้าคนไหนเทานะ นะครับก็เอาออกไปผมก็ไม่รู้ว่าใครเทานะ ไม่เคยบอกว่าคนนี้คนนี้สีเทาหรือสีอะไรนะนะครับก็แล้วแต่ท่านนายกนะถ้าคนไหนมันเทาก็เอาออกไปเถอะ นะเดี๋ยวท่านจะมัวหมองไปด้วยนะครับก็ฝากฝากนะตอนนี้เขาก็ตรวจสอบกันหนักเลย เออ นะครับนะนะครับดาวแปดแฉกบอกไม่ทันไรทิ้งกันซะแล้วบิ๊กดุลรมชกลาโหมยันกองทัพไม่ขาดยุทธภัณฑ์ ลั่นถ้ากันทำผิดก็ตรวจสอบกันเองเตือนกันมาที่การทหารอย่าดึงเอาเสาหลักของประเทศมาเล่น ปฏิบัติการโยนขี้นะครับนี่ดาวแปดแฉกเขาบอกนะโยนขี้นะ ขี้ก็เหม็นเลยวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สถานการณ์คุณกันจอมพลังเนี่ยหลายๆคนก็แบบยังไงอะ นะครับเริ่มโยนขี้แล้ว นะครับกันจอมพลังมีปัญหาอะไรก็ไปเคลียร์เองกองทัพไม่เกี่ยว นะนะครับหลายๆคนก็ลูกพี่ก็บอกว่าไม่เกี่ยวนะเป็นเรื่องของกันไม่เกี่ยวกับของพี่ นะครับตอนนี้ก็ทหงทหารก็นะครับก็เริ่มนะทิ้งกันกันแล้วอืมก็ว่ากันไปนะครับจุกรู อืม ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์ Anti Cyber Scam Center นะครับนะครับเนี่ยนะครับเขาบอกเปิดปฏิบัติการปิดเมืองล่าสแกมเมอร์ รวบยี่สิบสี่สแกมเมอร์ข้ามชาติดีครับนี่เป็นรายงานข่าวจากดาวแปดแฉกเมื่อสามชั่วโมงอันนี้ก็ดีนะครับเรื่องสแกมเมอร์นี่มันหนักนะ นะคนไทยตกเป็นเหยื่อเสียหายวันละเป็นร้อยล้านปีละเป็นแสนล้าน เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องเอาจริงเอาจัง นะครับแล้วต้องปราบต้องยึดนี่สิงคโปร์วันนี้ก็มีข่าวยึดอีกแล้วสิงคโปร์อ่ะไทยยังยึดอะไรใครไม่ได้เลย นะครับประเทศไทยยังยึดอะไรใครไม่ได้ นะครับสิงคโปร์นะเขายึดไปแล้ว นะครับยึดทรัพย์ยึดอะไรต่างๆเกาหลีก็ยึดนะนะครับแล้วก็ใครอ่ะเอ่อ ใครวะ อเมริกาก็ยึดอังกฤษก็ยึดเหลือแต่ประเทศไทยเมื่อไหร่จะยึดทรัพย์พวกสแกมเมอร์สักทีฝากด้วยฝากด้วยนะครับอืมนะ อ่าวันนี้นายสนธิยาร้องปปงตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังนะครับอ่าตรวจสอบโควต้าหวยสองแสนฉบับตรวจสอบการเรี่ยรายขอรับบริจาคเพื่อนำเงินไปซื้อยุทธภัณฑ์ทหารได้มีการขออนุญาตราชการหรือไม่นี่ครับนี่นะตัวละครต่างๆก็ออกกันมาบานเลยครับ นะครับสนธิยานักร้องมืออาชีพออกมาแล้ว นะครับนะจุกรูศรีสุวรรณไปไหนแล้วครับนะยังไม่ได้ออกมานะ อืม มีอะไรกันบ้างครับ นะฮะวันนี้ก็ให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหนียวนะฮะ เอ่อมีอะไรกันบ้างนะครับอืมอืมอืมนะครับ คนละวันตอนนี้ละครคุณธรรมมีการเปิดเผยเอกสารออกมาอีกแต่ลงวันที่คนละวัน หลังคุณกันเปิดเอกสารตราคุดขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานขอแผ่นเกราะกันกระสุนระดับสี่ ล็อกสเปคหรือไม่ล็อกบริษัทหรือไม่ไม่ทราบ เพราะกันมีหน้าที่โอนเงินอย่างเดียวนะสรุปแล้วก็กันจอมพลังเนี่ยหรือมูลนิธิของเขาเนี่ย นะมีหน้าที่โอนตังอย่างเดียว นะครับการติดต่อเป็นเรื่องของทหารติดต่อกับบริษัท นะครับขายอะไรเขาเรียกอะไรขายเสื้อเกราะ นะคนก็เลยตั้งคำถามว่าบริษัทขายเสื้อเกราะเนี่ยเป็นพรรคพวกเดียวกับกันจอมพลังหรือเปล่า นะครับแล้วก็นะใครเป็นคนหามานะครับทหารทำไมระบุสเปคบริษัทนี้ ทหารที่สั่งซื้อ <coughs> ได้เงินทอนหรือไม่เขาก็ตั้งคำถามกันไปนะครับจริงเท็จอะไรเราไม่ทราบ นะครับก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าเป็นการล็อกสเปคหรือเปล่าทำไมไม่เอาหลายๆบริษัทมามาเทียบราคานะครับอืมก็ว่ากันไปครับอืม เออนะครับมีอะไรบ้างครับจุกรู นะหลายเรื่องหลายราวนะครับวันนี้นะ นะครับ จุกรูครับอืม นะครับอ่านะฮะว่ากันไปนะครับอืมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอืม อืมนะครับขอบคุณท่านทนายชัยยาแชร์ให้เหมือนเดิมนะฮะขอบพระคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่แชร์นะฮะเราจัดรายการผ่านทั้งหมดสามแพลตฟอร์ม นะครับนะมีทั้งแอปฟ้าแอปแดงแอปต่อต่ออะไรต่างพบ นะนะครับอืมจุกรู จุกรูดื่มไวน์หรือยังครับจานอ๋อยังครับ นะครับเดี๋ยวรอให้สัมภาษณ์นักข่าวแป๊บกำลังมาประมาณสักทุ่ม หรือทุ่มเศษๆเราก็นั่งไลฟ์สดไปก่อน นะครับอ่านะครับเข้าใจนะอืมหลายคนบอกเนี่ยโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาเปรียบคนพิการคนพิการนะครับอ่านะครับทำไมไม่ได้โควต้าอินฟูทำไมได้ นะครับเอามาจากไหนอ่าอาจารย์ยิ่งพูดยิ่ง อ่านะครับลงลึกนะครับนะสส ชื่อย่ออะไรเราอย่าไปพูดเขาเลยเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอาล่าสุดเห็นบอกว่าทางพรรคกล้าทำกำลังตรวจสอบฮะ นะครับพวกที่กล่าวหาพรรคต่างๆเนี่ยไม่เป็นความจริงอะไรต่างๆนะไม่รู้จะพาไปกินข้าวแถวๆพะเยาหรือเปล่าพวกกล่าวหาพรรคกล้าทำคือพรรคกล้าทำเขาก็โอเคนะ นะสสก็โอเคนะครับใครจะไปกล่าวหาว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องมีหลักฐานนะถ้าไม่มีก็จะพาไปกินข้าวที่พะเยาหรือเปล่า นะครับอ่าเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องคุณหนุ่มกรรชัย กับคู่กรณีที่มาแถลงนี่มีคนถามนะครับไม่มีอะไรครับคุณหนุ่มป่วยนะครับแต่ฟังพี่เดอยู่ก็ให้หายไวๆนะ นะครับวันสองวันนี้ไม่ได้คุยกับคุณหนุ่มนะเพราะแกป่วยฮะ นอนโรงพยาบาลไปแล้วพักผ่อนไม่เป็นไร นะครับนะนะครับเขาก็มีกรณีคุณปูไปร้องเรียนที่สภาก็ว่ากันไป นะคุณปูก็ร้องเรียนก็มีสิทธิ์แต่ถ้ากับคุณหนุ่มเสียหายคุณหนินคุณหนุ่มก็มีสิทธิ์ฟ้องศาลได้ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะนะครับว่ากันไปนะครับใครผิดใครถูกผมไม่เกี่ยวนะ นะครับจุกรูจุกรูนะครับอ่า <coughs> อืม นะครับช่วยชาติมีหลายวิธีนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปชายแดนนะครับไม่จำเป็นต้องบริจาคอืมนะครับ อ่าจุกรูจุกรูนะครับอืมว่ากันไปครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะ อืมมีอะไรบ้างครับ จุกรูนะครับอืม นะถามมานะครับรายการของเราก็ให้ความรู้กันทุกวันนะครับอืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อมีใครชวนอาจารย์ไปเป็นคนดีบ้างไหมไม่เอาละครับ โซเชียลนะครับมันอะไรเนี่ยเอ่อ มีอะไรบ้างครับอืมอืม อืม จุกรู นะครับนะนะครับสบายสบายกันนะครับ อืมจุกรูจุกรู เอ่อ นะครับมีอะไรบ้างครับ อืมนี่ครับนี่ใครเขาบอกนะครับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมขอวีระอย่ากดดันทหารบุกบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้ว นะครับ ทำห่วงหน้าพะวงหลังยันมีกลไกแก้ปัญหาอยู่แล้วเชื่อมือกองกำลังบูรพาเคลียร์ได้ลั่นเป็นโอกาสสุดท้ายไทยกัมพูชาหากไม่ปฏิบัติสี่ข้อให้คอยดูอะไรจะเกิดขึ้นชี้อาชีพทหารมีกรรมรับศึกหลายด้านอืมว่ากันไปนะครับอืมมีอะไรบ้างนะครับจุกรูนะฮะ ครับอืมสงสารคนตาบอดลอตเตอรี่ก็ได้นิดเดียวนะครับอืมนะครับนี่นะครับ ไอ้เฮงไลกินข้าวหรือยังนะครับกินข้าวแล้วครับ อ่าคดีอู่ดังครับที่ออกรายการโหนกระแสไปถึงไหนแล้วก็ยังไม่มีอะไรนะครับ นะครับยังไม่มีอะไรนะครับอืมจุกรูกันนะครับ ช่วยชาติมีหลายวิธีอืมนะครับสวัสดีกันนะครับ อืม อ่ะใครมีอะไรก็ว่ากันมาจุกรูนะครับ อืม อ่าอยากถามอะไรอ่า ถามมาเลยนะครับให้ความรู้กันเต็มที่นะ อืม อืม อืมนี่อะไรนะครับเนี่ยครับเอ่อนะครับกองทัพภาคที่หนึ่งตั้งวีระเป็นตัวแทนชาวบ้านร่วมตรวจสอบติดตามการทวงคืนบ้านหนองจานหนองย่าแก้วอืมอ๋อเป็นตัวแทนชาวบ้านนะอืมวีระบุรุษนะเยอะ ประเทศเรามันฮีโร่เยอะนะครับ นะครับอะไรถ้ามีฮีโร่เยอะ นะก็แสดงว่าอะไรก็แสดงว่า นะราชการไม่ค่อยทำงาน รัฐบาลไม่ค่อยทำงานฮีโร่มันถึงเยอะอืม รถสีแดงหายไปไหนไม่ทราบครับอืมนะครับอืมนะก็ว่ากันไป อืมมีอะไรบ้างครับอืม อืม อืม ว่ากันไปว่ากันไป มีอะไรกันบ้างล่ะครับวันนี้นะฮะอืม อืมใครอยากถามอะไรก็ถามมานะคำถามสุภาพนะฮะ อาจารย์แล้วเขาจะเอาเอกสารหลักฐานไปให้กันมาธิการทหารทำไมครับไม่รู้เหมือนกัน อืม อืมอะไรเนี่ยอาจารย์เบียร์กับใครอะ อะไรก็ไม่รู้อ่านนะไม่ทันนะเยอะแยะแล้วกัน ขอให้พี่หนุ่มหายป่วยไวๆเปิดเส้นทางการเงินของคุณกันเมื่อไหร่ครับโอ้ไม่ทราบเลยนะ เบิร์ธเดย์ย้อนหลังครับคุณเฉลิมขอบคุณครับ นะครับขอบคุณครับ ครับครับนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับอืม มีใครต้องไปดูไบไหมจะไปทำไมล่ะครับ ประหารดีกว่าครับไปประหารใครล่ะครับ คุณวีระยังไม่เข็ดเหรอครับเคยไปติดคุกเขมรมาเขาไม่เข็ดหรอมั้ง นะครับไม่เข็ดหรอก ท้องที่ไหนนักการเมืองไม่ดีโหวตโนอ๋อครับครับ อาจารย์เชื่อถือฮุนเซนไหมครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะฮุนเซนเนี่ย อืม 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 นะครับอ่าในคุณละพีนะ เขาบอกวันที่สิบเจ็ดมีคดีมันญาติทนายความของทนายดัง คดีแอมไซยาไนด์อ๋อครับครับครับอืมเห็นได้ข่าวว่าที่สำนักงานของอ่าทนายสายหยุดไม่ใช่หรือได้ทราบมา <coughs> อืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ อืม อืมมีอะไรบ้างนะครับ อืม อืม นี่ใครครับเนี่ยเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกต้องเอาคนไทยที่อยู่เขมรกลับมาให้หมด ประสานไม่ได้ก็ใช้กำลังต้องเลิก ครับสนประชาคมโลกประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ไม่ต้องมีความสัมพันธ์ได้ไหมแต่ละปีคนไทยถูกหลอกเป็นแสนล้านปล่อยเป็ดเมืองหลวงสแกมเมอร์เอากำลังบุกไปเลยอ๋อสายไหมต้องรอดเขาว่างั้นนะ อืมมีอะไรบ้างนะครับ อืมวันนี้ก็มีแต่เรื่องพวกขมุงเขมรอะไรเนี่ยแหละ นะอืม อืม อืม สาวสาวโวยโรงพยาบาลหรูเรียกคนไข้คุณพี่ทำไมไม่เรียกคุณท่าน ลั่นลูกค้าที่นี่ไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปอ๋อ อืมลูกค้าเทวดานะอืม มีอะไรบ้างครับดูสิ อ่าพี่เดนะครับอ่าคนข่าวออนไลน์สวัสดีครับ เอ่อนะครับ อืม อาจารย์ทำไมไม่ไลฟ์สดขายขนมบ้างครับอ๋อยังไม่ถนัดนะครับเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ นักการเมืองไทยมีเอี่ยวสแกมเมอร์ไหมครับ ก็เขาว่าอย่างนั้นนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าใครมันต้องมีหลักฐานไง เอ่ออาจารย์คือไอดอลของผมครับอนุชา นะครับอืมเป็นทนายได้เงินเดือนเยอะไหมมันแล้วแต่เราเป็นลูกจ้างหรือเจ้าของล่ะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจเจ้าของกิจการรายได้ดีมันก็เป็นแสนเป็นล้านได้นะครับ อืม ลุงเดย์ birthday ย้อนหลังคุณอเล็กอืมขอบคุณครับ หนูดูมาจนสามสิบเจ็ดปีแล้วจ้านะครับอ่าเปรี้ยวนะครับ นะครับมีคนไปฟ้องกันจอมพลังหรือยัง ก็มีคนไปตรวจสอบนะ ไอ้ฟ้องร้องคงยังไม่มีแล้วครับ